สวัสดีทุกคนมาเจอกันอีกแล้ว
น้องชาร์จหรือยังอ่ะ
เอ้าแม่ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
มัน4%เองลูกเข้าใจบ่
โอเคเดี๋ยวหนูไปชาร์จ เอาเก็บน้ำเถอะ วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปกันแค่ คลิปเกม ป๊อปปี้นะแต่อยากรู้ดิแต่ไม่รู้ มาเล่นเกม Roblox กัน วันนี้ได้ข่าวว่า Roblox อัปเดตมาเราก็เลยแบบไปอัปเดต ขออัปเดตเสร็จปุ๊บ รู้เรื่องฮะ แบบใหม่เหมือนเดิม พาทำบั๊ก ที่แปลกใหม่มาก เมื่อคือเอามาจาก YouTube เลย กดเข้า Brookhaven นะคะนี่ อุ๊ย จิบหายแล้วกูเป็นยังไงวะ รู้ จบก่อน นี่อันนี้ อุ้ยเลือกเฉดสีได้ด้วย นี่อันนี้ทุกคนอันนี้ เนี่ยดีโวยเลย ออกได้ไหมออกได้ แล้วกดใหม่ โอเค แล้วก็กดอันสีเขียวข้างล่าง แล้วมันก็จะขึ้นเข้าเกมเดี๋ยวรอเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่ชอบเวลาถ่ายหมุนหนูเนี่ยหมุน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 เนี่ย หมุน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  ก็วันนี้ก็จะเจอแบบคนไทยนะคะ จะเป็นกับเด็กกำพร้าไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค แต่งหน้าแป๊บ แต่งตัวเลยเรียบร้อยก่อน เอาหมวกปวดหอยวะสั้น นี่ปวดหมวกปวดหายอ่ะทุกคน หายไปเลยอ่ะ ดูดิ ไม่เป็นไร เราหมวกอื่น อันนี้ดีไหมดีอยู่ นี่ก็เปลี่ยนชุด เอา หัวข้างบนดิโอเค เม็ดหรือเม็ด เอามีไหม เคมีก็ปิกใส่ปีก นี่แหละ แต่แค่หมวกกับเดิมหาย นี่มุ่งไปนี่มุ่งไปนี่มุ่งมุ่งมุ่ง โย ทุบ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ แล้วเราก็กดไปรูปที่แต่งตัวเนี่ย เวลาจะสอนเนี่ย ขึ้นมาให้อย่างนี้อีกแล้วเนี่ย อันที่สองบนน่ะ นั่นแหละ เนี่ยกด นี่หันหลังใช่แล้วใช่ไหม แล้วก็กดอันนี้แล้วก็กดออกนี่เห็นไหม ได้แล้วทุกคน เอาไว้ไปทำเป็นซอมบี้นะคะ นี่ใครเห็นแล้วบอกด้วย เวลาแก้ออกก็คือกดกระโดด อันต่อไป อุ้ย คนไทยวะกลัวแล้ว อันต่อไป พิมพ์ A แล้วก็ ฟิต แล้วก็ปลา แล้วก็ K แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าอยากให้มันเร็วขึ้นเอามาจากช่องพี่นิวถ้าพี่นิวเห็นอยู่พี่นิวหนูติดตามนะ FC แล้วก็ กดมันมาใช่ไหมพี่นิวกดมาแล้วก็คลิกนี่แทนแทนร้อยได้เร็วงั้นกดซื้อเลยงั้น หาคนไทยดีกว่า ชื่อตืดตืดตืด เอ๊ะ เอ๊ะ หาฮะ หิน ทำไมเข้าไปไม่ได้ ช่วยหน่อย แมวขาว แมวดำ นี่แมวดำปะ เฮ้ย กระโดดดีนะ หวัดดี มาสองหาที่เตะ ตืดตืด หวัดดี กืดกืดอีกแล้วจ้า ตืดตืดตลอดเลย ซิงเอ้ย กึดกึด เอา อย่าแบนกูออกจากบ้านนะ มึงห้ามแบนกูออกจากบ้านนะ เข้าใจยังวะ จุดจุด ไปแล้วจ้า <laughs> นอน อะไรคะ พี่ ปี นี่ถ้าจะเป็นน้องจริงต้องปรับให้ตัวเล็กกว่านี้ นี่ตัวเล็ก นี่ จุดสองนิ้วจุดจุด ขอเป็นน้อง เข้าใจบ่เนี่ย น้อง แล้วนี่คือความรู้สึกของกู โอ้โหเหี้ย หมุนแล้วเหี้ย ซิง ไปอยู่บ้านกู แล้วนี่คือ ดูนะดูนะ โอ้ ย สี่ ฮะ ชิบหายเนี่ย มันไม่ได้ กูยังไม่เข้าใจมึงเลย เอาเป็นอีกแล้ว เคไม่ ใช่ไหมเคเหรอ กันเลย นั่งรอ เมียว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  นี่นี่นี่วิน้องน่ารักมากเลยอะน้องจิ้งจก เฮ้เฮ้ มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า อยากรู้ว่าฝั่งนู้นเขามีอะไร เดี๋ยวสิ่ง งั้นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไร ก็กูจะแบบจะเปล่าแล้วว่ากูจะเปลี่ยนยังไงวะเขียนอ๋อนี่ไง ช่วยช่วยช่วยก่อน ความเป็นน้ำใจมันต้องมี ขนาดเกม Free Fire ยังซ้ำสุดเลย อันนี้ว่าจริง ไม่เคยดูคลิปแรกคลิปแรกที่ลงไปมันซ้ำสุดปะ น่าจะใช่นี่ เมียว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  เมียวเมียวเมียว เงียบเงียบเงียบเมียว ดูสิครับเนียนเนียนเนียน เนียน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  วิ่ เนียนเนียนเนียน เนียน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  ถูกกำแพงถูกกำแพง ฟาดฟาดฟาด AFK แฮก ถูบ้านแบบใหม่ถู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  ถูถู ฟาดฟาดฟาด เน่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 นี่นี่นี่ เตะ เตะยังเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยเขา เอาบอล นี่เนี่ยเตะแม่งเลยสัตว์อุ้ยตืดตืด เอา เหี้ย นี่ ถูบอลออก ถูถู ถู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  ถูถูถู นี่มันยังเห็นกูหมุนไม่หมุน หมุนสับสับสับหมุนสับสับสับ เนี่ย เก็บแล้ว ก็จะพิมพ์อะไรวะ น้องเนี่ย ทีวีแบบ เขียวกูปิดทีวี เปล่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เฮ้ยจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ นาย thank you thank you เมียว ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ไปออก เดี๋ยวไปออกกำลังกาย ใช่ไหม ไป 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 ไปหายไปไหนไปอ่ะ ไปหายไป ไปออกกำลังกายกัน นะ ไม่อยากกระตุกสิเกม ใช่ไหมคลิปหายแล้วก็ อ๋อ นะ จิกกะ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 จิก ก็จะตอบว่า ออกจากเกมครับ หาคนอื่นก็ได้ ไม่แคร์หรอก คนไทยมีไหม ต้องการหาคนนี่ไง ดี ก็ กูใช้จะ pro player นะเนี่ย pro player ชุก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  สีแล้วใช่ไหม โอเค อยากให้ผู้ติดตาม อยากให้ผู้ติดตามเยอะๆ จะได้เจอทุกคนน่ะ อยากมีผู้ติดตามเหมือนพี่เก๋ พี่ไป พี่ SCPD พี่เก แกทุกคนในบ้าน แล้วก็พี่น้ำหนึ่ง พี่น้ำหนึ่งแล้วก็ พี่โอปป้าทัดทีอุ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยโทษค่ะโอเคออกมาได้แหละ นี่คือบ้าน หรือว่าขี้กบ บ้านอีหยังวะ ไม่เข้าใจเลย กูบ่เข้าใจมึงเลย ออกแล้วตกน้ำ เฮ้ยคนไทยคนไทยคนไทย ไอริม ดูข่าวอยู่ ก็เป็นเด็กกำพร้าเฟ้ย ยิบ ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ขออยู่ด้วยครับ ขออยู่ ด้วย เฮ้ย เข้ามาได้แล้ว ขออยู่ด้วย โอเค ที โอเค ฮะ ให้เขาอยู่ด้วยได้ไหมโอเค นอนด้วยกันอุ้ยเหยียบหน้าเพื่อนฉัน เฮีย ยิบนอน นอน ฮะแม่อะไรวะ แม่ชานมไอรี ลูกแม่ชานม อะ ไอรีนหนูเขียนผิดหนูต้องเขียนว่าลูกแม่ เพิ่งสังเกตนะคะแม่ แล้วคุณก็ต้องนอนใช่ไหม นอนไปชั่วโมงหนึ่ง มีตุ๊กตาด้วย นี่เอาตุ๊กตามากวาดดีกว่า นี่ ของทิ้งไว้นี่ เอาตุ๊กตาอันคืน นี่นี่นี่ตุ๊กตาลิง กิวกิวกิว ไอเกลบิวบู เปลี่ยนยังวะ เปลี่ยนแล้ว แล้วลืม คำที่เขาบอกว่าอะไรวะ เนี่ย ไอรินชานมเป็นแม่ลูก ทั้งหมด29 บาท ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นั่งรอนะ รอ มา เก็บ หิว หิว หิวหิวหิว ฮะ อะไรวะ เด็ก เด็กเด็กตื่นเช้ายำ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  เฮ้ยอันนี้ อาจจะโชว์ไปแล้ว หาทางเตี้ยกว่านี้สี่ชั้น ยำ กินนม นี่ห้องอะไรห้องโถส้วม ต้องโถ จิ๊บ ไอเจเบล ยัง ตกใจหา เจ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  กึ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  จิ๊บ ก็ลืมดูทุกคนเลยกี่นาทีแล้ว21 นาทีโอ้โห ไม่เคยทำนานขนาดนี้เลย เย็นเย็น เอ้ย เย็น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  อะไรพี่จ๊อบ สลาม เหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ดูหน่อย คืออะไร
อุ้ยรูปสมายแม่
โตตั้งแต่หลายปีแล้วพี่ อะไรอ่ะ เหมือนสลามอยู่นะ ค่ะเที่ยงค่ะค่ะค่ะ
ไปเล่นปะซื่อชมาย
ชื่อไม้พี่ชื่อชไม้
เออ พาไปเล่น
ยำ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 
แล้วค่อยกลับมาเล่นนะ
ว่าหนูถ่ายคลิปอยู่
คลิปอะไรวะถ่ายยังไง
นี่ไงพี่ไม่เห็นหรอ
อืม
อืม
มันได้ยินเสียงเราไหม
ได้ยิน พี่แต่ว่าฉิบหายแหละ
ถ่ายคลิปกินอาหารเหรอยังไง
ฮะ
ถ่ายคลิปไปกินอาหารเหรอ
ไม่ฉิบหายแหละบักอีกบักอีก โอเค
โทรศัพท์แม่
ใช่ หนูก็มี พี่จำเงียบนะเงียบนะ รับอะไร ฮะ อร่อยไหมยูจู
ไอรีนเหรอ
อ้า อร่อย อร่อย
แม่ไอรินเพื่อนหนูก็เล่นเหรอ
ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่อีไอดินนะ คนอื่นนมยำยำยำ ใครมา ใครวะ
ทำไมมันไปเปิดประตูให้เราอะ
ฮะ อยากเลี้ยง น้อง อยากเลี้ยงได้จ้ะ ตอนนี้คนกลายเป็นทาสแมวแล้ว
จะไปได้ยังเนี่ยตีฟังจะตาย
เดี๋ยวสิ ปิดทีวี ปิดทีวีก่อน
เดี๋ยวว่าตู้เสื้อผ้า
นั่นน่ะดำดำ
เร็วๆหน่อย สีชมพูเห็นไหม เร็วดิยังถ่ายคลิปเหรอ
เออเอ้ยแม่จะทิ้งน้อง น้องเหมียวน่ารักจุงเลย น้องเหมียวน่ารักจุงเลย คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้ เอาให้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เย็นเย็น
ลงไปข้างล่าง
ยังเอ้ยข้างล่างเหรอ ลงไปยังไงอะ แม่เขาไม่บอกนี่ไง เจ็บเจ็บ
ไม่
เล่นระวังนะเด็กๆ ค่ะ แม่เขารักลูกเด็ก อันนี้ กิ๊ก
ดูแม่แม่ก็เปลี่ยนเสื้อ มันมีทุกหมวดใช่ไหมหรือยังไง
มีทุกโหมด
ปาไปได้ยัง
ยัง พี่เจ้าอยากไปแล้วเหรอเดี๋ยวบอกทุกคนก่อน
อืม
แล้วหนูก็จะส่งคลิปใน YouTube ไปด้วย ทุกคนสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ บาย อ้าวกดผิดโอเค